มาดูการขูดมะพร้าวนะครับ ด้วยกระต่ายนะฮะ
ขุดไปกินเหล้าไป <laughs>
อันเลือดังเลย
เรามันอยู่เลย
ฮะ อันเลือเลย
โดยช่างวุฒินะฮะ การขูดมะพร้าวสมัย อดีตนะฮะ
เขาบอกว่าเราทารุณไอ
ฮะ
ทารกรรมสัตว์อะไรทารุณอะไรที่อะไร
อ่ะ
ทารุณกรรมสัตว์อ่ะดูดิ
ทรกุล ทรกุลเฮียเลย
เอากระต่ายมาขุดมะพร้าวดูดิ
โอ้
ทารุณกรรมสัตว์
ทารุณกรรมสัตว์
ทารุณทา
เอากระต่ายมาขูดมะพร้าว
ทากุทารุณทารกรรมสัตว์
ทารุณกรรมสัตว์
เออ
โอ้โห เอากบมาเหลาดินสอ
ผมมาสอง เอากระต่ายมาขุดมะพร้าว
โอ้โห ทารุณกรรมยัง
ดูสิ
อ่ะ อ่ะ เน่เตะงานเนี่ย นี่มันเตะอันนี้มั้ย
เสียมาเสีย กับเพราเหนียวอ่ะ
ฮะ
เสียมาจากเหนียวอ่ะ
มาจากคุยด้วย
ก็ไปตำมาพริกกับกระเทียมให้ใน ตกมานิ่งๆ ไม่รู้นะก็
มึงโคตรงไอ้เลียวยังหน้าวะ
ถูกร้อย
จะให้กูโชว์ฝีมือเหรอ เย้
ดูครับวิธีขูดมะพร้าว
ก็ฮะ ขูดแบบนี้นะครับขูดแบบนี้ครับ
คุณคิดว่าวันนี้จะเสร็จไหม
ขูดจากบนไม่กูสาธิตก๊อฟ ขูดจากบนลงล่างนะครับ เนี่ยขูดแบบนี้ อันนี้ได้อันนี้ก็พอได้อยู่
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
บามันยังเหลือเยอะ
<laughs> บอก
เหลือเยอะอยู่เลย
วิธีการขูดมะพร้าว
เนี่ยนะครับ
เอาลง YouTube นะ เอาสักแสนไลค์2-3 แสนไลค์ก็พอ
อ๋อถ่ายมัดเนื้อ
กูจะบ้า
เออ
วิธีการขูดมะพร้าวเขาบอกว่าเราทารุณกรรมสัตว์นะใช่ไหม มันไม่ใช่เลย
ทารุณยังไงครับ
เขาเอากระต่ายเราเอากระต่ายมาทำทารุณกรรมสัตว์ นี่คือกระต่ายนะครับ
เอากระต่ายมาทำอะไรครับ
มาขุดมะพร้าว ไม่ใช่
ทารุณกรรมสัตว์ใช่ไหม
ใช่เขาบอกว่าเราทารุณกรรมสัตว์กระต่ายกระต่ายดุกดิกดิดุกดิกดุกดิกดุกดิก มันดุกดิกอยู่ เออ
แสดงว่ายังมีชีวิตอยู่
มันยังมีชีวิต
เดี๋ยวไปขูดมาขูดไปขูดมามันตายนี่
กระต่ายมันคือกระต่ายครับ
นี่ครับวิธีขูดมะพร้าว
จับหัวมันด้วยนะเดี๋ยวมันกัดมือเลย
จับหัวจับหัว มือจับแบบนี้ครับ
อืม
มืออาเป็นห้ามือตบไปครับปะอย่างเงี้ยครับ จับอย่างเงี้ยครับ
อืม
ขูดแบบนี้ครับ
ขูดสลับไป
เอามือ ห้ามือฝั่งซ้ายมาขูดนะ
รอบๆอ่า
กระต่ายมันไม่เจ็บหรอกครับกระต่ายเนี่ย เปี้ย
กระต่าย กระต่ายตัว
มืนมามืนจ้าเลย
กระต่ายตัวผู้ตัวเมียครับ
โอ้สิบเองไง
มึงอยากได้เยอะแกพูดอาวุธ
นี่ปืนทาง
ด้วยปืน
นะ
ไอ้ มึงต้องใช้ถาดไหมน้อยถาดเลย
เนี่ยมันต้องฐานนี้แหละ
ไม่เป็นไรอันนั้นก็ขูดได้อยู่
เนี่ยอาวุธ
กระต่ายมันคอสั้นไปหรือเปล่า
ไม่ใช่ไอ้นี่แหละมันใหญ่เกินเออ
โอ้เพิ่มพลังครับ
โอ้ยแกชิบหายเลย
เพิ่มพลังแล้ว ตอนนี้ขอเพิ่มพลังก่อนนะครับ
ปากแก
นุมึงอยาก แอกอะไร โซ่ต่อ เออ มึงทีบไปอีก
โอ้ขูดมือเดียวเลยนะ
เดียวจัง
แข็งแรงอีหลีว่ะ
บุตายว่าโอ้ย ไปเดียว
ที่แล้วป่ะครับมันนี่
บอแล้วขอไปเองเดียว
กระโปรงยังบ่ทันได้อยู่ ตัวนี้กระโปรงน้อย
เออตอนนู้นก็ทักไว้
ว่าคุยเลยเราตาดุงต้องดูนเลย
ว่า ขโมยกันนี่
ตาจะบีบแรงเลย
คันที่เห็นแล้วก็บ่แล้วนะครับถามอื่นพุ่นละ